สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปประจำวันที่แปดนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็วันนี้จะเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับทัศนะหน้า YouTube ที่เข่งบอลจะหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับวันนี้ขอเปิดหัวนะครับกับภาพบรรยากาศในกลุ่ม วี พี หน่อยละกันนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีสมาชิกท่านฟังทางบ้านนะครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี พี ต้องการอยากจะเห็นบรรยากาศในกลุ่ม วี พี นะครับแล้วก็แนวทางการให้ทัศนะของเคนบอลนะครับ เอ่อต้องขออนุญาตนะครับบอกกันตามหน้าเสือเลยนะครับว่าตะเข่งบอลไม่ได้ให้ทัศนะเยอะ นะครับทั้งวี่ทั้งวันนะครับตะเข่งบอลจะให้เฉพาะตัวที่มั่นใจเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดตัวไหนที่มองว่ามีความเสี่ยงมากๆตะเข่งบอลจะไม่เลือกจิ้มลงทุนนะครับจะแนะนำให้สมาชิกท่านหลีกหนีและฉีกห่างไปนะครับ ซึ่งนะครับมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างนะครับที่เข่งบอลชอบเลือกจิ้มลงทุนแบบนี้คือถ้าเกิดตัวไหนมั่นใจสมาชิกท่านที่ติดตามทัศนะก็จะมีผลประกอบการดีไปด้วยนะครับและทุกบินที่ส่งให้เนี่ยนะครับก็จะส่งก่อนเกมไม่มีเก่งหลังเกมแน่นอนครับไม่ใช่บอลจบแล้วมาโม้ที่หลังให้ฟังนะครับอย่างเช่นตามมุมซ้ายมือที่ท่านได้มองเห็นนะครับก็คือทัศนะที่เข่งบอลให้ให้ไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ คือเป็นสองตัวคัดเน้นๆจำนวนอาจจะน้อยนะครับแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เมื่อคืนนี้ให้ลองนะครับด็อกเฮด้าไปนะครับมองว่าคู่นี้นะครับในเรื่องของข้อมูลจากข่าววงในจากต่างประเทศนะครับประกอบกับในเรื่องของเรทราคาน้ำนะครับที่เปิดมาค่อนข้างที่จะเข้าแกร็บเข้าสูตรเข้าตามเทคนิคนะครับตามหน้าเสือแต่บอลบอกว่าด็อกเฮด้าไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยครับเมื่อคืนนี้ให้อยู่รองไปเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้เนื่องจากเดี๋ยวมันจะผิดกฎหลัก YouTube ซึ่งโดยปกติแล้วแต่เขตบอลจะไม่หยิบยกมาโชว์ให้ดูนะครับจะส่งให้ดูในไลน์ส่วนตัวซะมากกว่า แต่เนื่องจากเมื่อวันนี้มีประชากรสมาชิกหลายหลายร้อยท่านนะครับทักเข้ามาขอดูหลังบ้าน ขอดูกลุ่ม วี พี หน่อย นะครับต้องการอยากจะเข้ากลุ่ม วี พี แต่ยังไม่มั่นใจก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลยนะเอาที่สะดวกนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ให้ไปสองคู่นะครับอีกหนึ่งคู่ที่เป็นตัวที่นำเหนือเลยเนี่ยเป็นตัวที่มั่นใจที่สุดครับเป็นคู่ระหว่าง เอช เจ ซิงกิ นะครับเปิดราคาต่อปอน้ำบวกสิบนะครับแทงร้อยนะฮะก็แล้วแต่ว่าจำนวนเงินแต่บริษัทของท่านหรือร้านค้าของท่านเลือกจิ้มลงทุนแล้วเขาจะจ่ายท่านเท่าไหร่ แต่ละร้านค้าจ่ายไม่เท่ากันนะครับอ่าเมื่อคืนนี้นะครับเอติเกติงกินะครับทำให้เราไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ เก็บกันไป สี่หนึ่ง เมื่อคืนนี้กินเต็มหน้าบอลกินเต็มสกอร์สูง นะครับนี่คือทัศนะที่เคนบอลหยิบยกไปให้ในเรื่องของการเน้นในเรื่องของคุณภาพ ส่งก่อนเกม สี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที ผลประกอบการหน้าเสือในอาทิตย์นี้ดีเหมือนเดิมสเต็ปนะครับอาจจะมีหลุดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ต้องบอกไว้เลยว่าสเต็ปเจ็ดคู่ หกคู่นะครับห้าคู่สี่คู่สามคู่ บางท่านสอบถามเข้ามาว่าตะเข่งครับขอทัศนะสเต็ปสามคู่ท่านหยิบยกคู่เจ็ดไปได้เลยครับ ตะเข่งบอลคัดมาให้เรียบร้อยละนะครับซึ่งตะเข่งบอลบอกทุกคลิปทุกครั้งและสมาชิกในกลุ่ม วี พี ว่าให้ไปเจ็ดคู่นะครับสามารถไปแยกเดี่ยวอ่าแยกสองแยกสาม และแยกสี่ได้เลยนะครับตามความรู้สึกของท่านเลยว่าท่านชอบตัวไหนแต่ทุกคู่ที่หยิบยกมามั่นใจทุกตัวนะครับเน้นคุณภาพทุกคู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านเข้ากลุ่ม วี พี เข่งบอลคือกลุ่มมาตรฐานอยู่แล้วนะครับนี่คือ เปิดหัวในค่ำคืนนี้ประจำวันที่แปดวันเสาร์นี้ครับไปครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปลุยกันหน่อยแล้วกันสำหรับในเรื่องของทัศนะหน้า YouTube ที่เข่งบอลหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันอ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านฟังทุกท่านครับ ตะเข่งต้องกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยสำหรับ เอฟ ซี เมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกหน้า YouTube ที่คอมเมนต์ นะครับ แจ้งเตือนในเข่งบอลมาว่าตะเข่งครับวิเคราะห์ถูกแล้วแต่สรุปผิด <laughs> กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับคู่สุดท้ายคอกซิตี้เจอกับลองฟอร์ดทาวน์ วิเคราะห์ให้อยู่ตามราคาอยู่หน้าบอลต่อมองว่าสองเม็ดมีเห็นนะครับแต่ไปสรุปในช่วงท้ายลืมนิดนึงกราบขออภัยจริงๆนะครับนะกราบขออภัยจริงๆขอบพระคุณอย่างมากเลยที่คอมเมนต์มาแจ้งเตือนกันนะเหมือนเดิมนะเพื่อนๆวันนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมยังไงนะครับอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวตะเข่งบอลจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะแล้วก็ยินดีรอตอบสมาชิกท่านทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ทุกๆคลิปด้วยนะครับก็ช่องนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นช่องใหม่นะช่องเก่ามันโดนรายงานไปแล้วนะครับคนที่ติดตามเป็นหมื่นท่านเนี่ยมันตุยปุริเย่ไปเรียบร้อยแล้วต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ที่เคยกดติดตามช่องเก่าไว้ด้วยละกันนะเดี๋ยวช่องนี้นะครับก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุด นะครับไปครับวันนี้หกคู่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วฉับไวแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ทัศนะค่อนข้างนานไปหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะเอ่อนอกจากเอ่ออยู่นอกสถานที่ด้วยนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงลมนิดนึงแต่แข่งบอลอยู่ริมชายหาดนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศนะฮะให้กับตัวเองนะฮะ <laughs> นะครับก็พักผ่อนนะครับนิดหน่อยไม่มีอะไรนะครับ สำหรับหกคู่ในค่ำคืนนี้นะครับที่เกตบอลหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันนะครับก็คู่แรกเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างทีมชาติสเปนนะครับจะเจอกับทางด้านไอร์แลนด์เหนือนะครับคู่นี้ครับทั้งฝั่งทุกท่านครับจะเจอเจอกันตำราของบ้านเราในค่ำคืนนี้ตีสองสามสิบนาทีถือว่าเป็นเวลาที่ดึกเลยนะอ่าราคานะครับเปิดมาก็ตามทรงเลยนะครับทีมชาติสเปนนะครับต่อให้กับฝั่งทางด้านไอซ์แลนด์เหนือเนี่ยนะครับถึงราคาโอ้โหโคตรค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรต่อที่สองลูกครึ่งเลยนะฮะต่อที่สองลูกครึ่งเลยนะครับคือต้องลุ้นผลสกอร์ต่างอย่างน้อยสามลูกนะครับอันดับแปด ของโลกนะฮะจะเจอกันอันดับที่เจ็ดสิบสามของโลกก็ตามหน้าเสือไปนะครับหลายท่านมองว่าเอ้ย ลองไอร์แลนด์เหนือดีไหมเพราะว่าราคาเปิดมาเนี่ยค่อนข้างสูงหลายๆสำนักก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับเนื่องจากเอ่อคุณภาพโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะเป็นรองก็จริงแต่ราคาต่อรองมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับ คู่ที่สองนะเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างทีมชาติโปรตุเกสครับนะฮะแน่นอนว่าเจอเจอกับทางด้านโครเอเชียงานหินครับวันนี้นะฮะ ต่อให้ราคาวันนี้เปิดมาจะโอนเอียงขนาดไหนนะหลายท่านก็มองว่าโอ้โหวันนี้โครเอเชียก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับซึ่งราคาเปิดต่อครึ่งควบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันว่าจะสามารถก้าวผ่านได้หรือไม่คู่นี้เจอเจอกันห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอนนะครับ คู่ที่สามครับ คู พี เอส ครับเจอเจอกับทางด้าน เอ ซี โอ รู ครับเป็นการเจอเจอกันของสองทีมเจอเจอกันตำราของบ้านในค่ำคืนนี้สามทุ่มตรงนะครับราคาเปิดต่อหนึ่งเม็ดไหลที่ราคาลูกควบนะครับคุณภาพโดยรวมแล้วกับในช่วงที่ผ่านมาของทั้งสองทีมแน่นอนว่า คู พี เอส ผลงานน่าเสือค่อนข้างดูดีและมีทรงแบบต่อเนื่องนะหลังจากก่อนหน้านั้นจากการลงทักแข้งสิบเกมหลังสุดชนะหกเสมอสี่ยังไม่หลุดแพ้ครับนะฮะมียี่สิบสองแต้มเป็นทีมจ่าฝูงทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากณเวลานี้ตอนนี้นะครับก็โอกาสในการที่จะเก็บสามแต้มแบบต่อเนื่องก็เป็นไปได้สูงนะครับ คู่ที่สี่ครับ อีคินัสนะครับเจอเจอกับทางด้านกานิสตันสามทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับจากฟอร์มถือว่า ย่ำแย่นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับวันนี้ต้องมาเจอเจอกันเนี่ยนะครับก็กับเรทราคาที่เปิดปอปอเนี่ยนะครับเดิมทีคู่นี้เจอเจอกันมาเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นบอลสามหน้านิดนึงนะแต่ก็มักจะมีสกอร์เกิดขึ้นเสมอนะครับมาอีกแล้ว <laughs> สกอร์เสมออีกแล้วนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ตะแข่งบอลพูดไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าฝักนะลุ้นผลสกอร์ต่างแค่ลูกเดียวไม่ยอมมานะครับเมื่อวานนี้กลับขออภัยด้วยแต่วันนี้ยังไงก็ต้องการเน้นให้อยู่แล้วเพราะว่าต้องการแก้มือให้สำหรับนักลงทุนทุกท่านสำหรับที่ติดตามหน้า YouTube นะครับเป็นสองทีมที่เจอเจอกันในค่ำคืนนี้ที่ผลงานน่าเสือในรอบห้าเกมไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ถ้าเกิดให้เลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมองจากหน้าเสือกานิตันทำเงินดีกว่าต้องบอกไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูคู่ต่อไปครับคู่ที่ห้าครับเลอันโอบิโดครับเจอเจอกับทางด้านเออีบานะฮะคู่นี้เนี่ยเป็นศึกเอ่อเซกุนด้านะครับลาลิกาสเปนครับเป็นการเจอเจอกันของสองทีมที่เจอเจอกันในรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะเลกแรกนะครับโดยที่จะเป็นฝั่งทางด้านเลอันโอบิโดครับเปิดบ้านก่อนนะครับทั้งสองทีมเจอกันนัดสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างเนิ่นนานอยู่พอสมควรนะครับล่าสุดเนี่ยเจอเจอกันปีสองพันยี่สิบสี่วันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่ วันที่สามหรือเท่าไหร่เนี่ยแต่แข่งบอลจำไม่ได้ล่าสุดนะนะก็ไม่เนิ่นนานสักเท่าไหร่นะครับ จบกันไปเอบาเปิดบ้านชนะ สามสี่ สี่สาม นะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเจอกันที่บ้าน เรอัลโอบิโดก็ชนะ สองหนึ่ง นะเป็นบอลออกแนวบ้านใครบ้านมานิดนึงสำหรับคู่บอลคู่นี้แต่ก็มักจะมีสกอร์สูงเกิดขึ้นเสมอนะครับในช่วงระยะหลังๆโดยเฉพาะกับทางด้านเรอัลโอบิโดเองผลงานเล่นในบ้านค่อนข้างดีด้วยนะครับ วันนี้ต้องเจอเจอกับเอบาห้าทุ่มสามสิบนาทีเดี๋ยวรู้เรื่องครับ คู่สุดท้ายครับนะซันปาเจอเจอกับทางด้าน เค ที พี คอกก้าครับคู่นี้เป็นทัศนะคู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งตะเข็บบอลหยิบยกมาพูดคุยมาคุยกันเนี่ยนะครับตรงที่ว่าอันดับค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเรทราคาเปิดมาต่อที่ราคาหนึ่งเม็ด ไหลลงมาเหลือแค่ราคาครึ่งควบลูกเท่านั้นเองครับท่านฟังทุกท่านครับ ซึ่งนะครับ ผลงานล่าสุดนะของทั้งสองทีมกับรายการดูแล้วเกมนี้คอกก้าก็ ผลงานยังคง เทียบชั้นไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นได้ไม่ค่อยดีนะสำหรับฝั่งทางด้านเจ้าบ้านเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยนะครับเมื่อกี้ตะเข่งพูดผิด เทียบชั้นไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่าทีมเจ้าบ้านเนี่ยเทียบชั้นกับฝั่งทางด้านคอกก้าไม่ได้นะครับซึ่งเป็นทีมที่อยู่ในดิวิชั่นเดียวกันนะครับผลงานความต่อเนื่องเนี่ยคอกก้ามันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง อะไรพวกนี้ในช่วงระยะที่ผ่านมาคือคอกก้ายิงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับยิง ห้า หนึ่ง ยิง ห้า ศูนย์ ยิง สี่ หนึ่ง ยิง สอง หนึ่ง มาแล้วนะครับทุกถ้วยทุกรายการในการลงทักแข่งนะครับก็ เป็นทัศนะนะครับหกคู่ในค่ำคืนนี้ที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับชอบจัดขัดสวนเหมือนเดิมครับตรงนี้เป็นแค่แนวทางหรือทัศนะหรือความคิดเห็นส่วนตัวของนักแข่งบอลเท่านั้นเองนะครับท่านชอบก็ตามได้เลยท่านไม่ชอบส่วนได้เลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นแค่แนวทางนะครับส่วนตัว วี พี หรือตัวทีเด็ดบอลเนี่ยเดี๋ยวท่านรอติดตามในกลุ่ม วี พี กลุ่มฟรีของตะเข่งบอลได้เลยนะครับเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลาในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตไปเริ่มคู่ระหว่างทีมชาติสเปนเจอกับทางด้านไอซ์แลนด์เหนือกันก่อนละกันคู่นี้เคยเจอเจอกันมาสี่เกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมครับผลงานล่าสุดของทางด้านทีมชาติสเปนเจอเจอกับทางด้านอันดอร่าชนะมา ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์เลยนะครับสี่เกมหลังสุดมีหลุดแพ้กับทางด้านโคลอมเบียแค่เกมเดียว นับผลงานเล่นในบ้านถือว่าดูดีมีทรงอยู่แล้วชนะ สามศูนย์ หกศูนย์ สองศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม ห้าศูนย์ เจอจอร์เจียเจอกับสกอตแลนด์เจอกับไซปรัสเจอกับนอร์เวย์เจอกับอันดอร่าชนะมา ห้าศูนย์ นะครับ โดยที่ว่าในแง่ของทัศนะคู่นี้ของตะเข็บบอลมองดูโดยรวมแล้ว นะครับ ทางด้านทีมชาติสเปนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมตึงในสายแล้วกันนะพูดกันตามตรงเลยนะ ตัวหลักๆที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นทางด้านเปดดี้นะครับมิเกลนะครับมิเลโนนะครับเฟอร์รานตอเรสนะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือแม้แต่ชุดตัวผู้เล่นที่อีกหนึ่งตัวที่เราค่อนข้างรู้จักกันดีคือดานิเอลโอโมนะครับก็ซบอยู่ที่ ลีกสเปนนะครับ ผลงานโดยรวมคุณภาพโดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ยชื่อชั้นนะครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอยู่แล้วนะพูดกันตามหน้าเสือคือชื่อชั้นคุณภาพอ่ะชุดตัวผู้เล่นอ่ะดีกว่าอยู่แล้วนะเกรดบอลก็ถือว่าคนละเรื่องนะต้องบอกไว้คำนี้ดีกว่านะครับมิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่ราคาจะเปิดมาถึงสองลูกครึ่งเลยนะครับ วันนี้ต้องอย่าลืมนะว่าเป็นการเจอเจอกันในศึกกระชับมิตรทีมชาติเกมอุ่นเครื่องนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าราคาเนี่ยมันเปิดมาสูงจริงๆคู่นี้ตะเกียบบอลกัดฟันนะพูดกันตามหน้าเสือเลยนะครับทำไมถึงจัดมาเป็นคู่ไฮไลท์ล่ะนะเพราะว่าเชื่อว่าในเรื่องของศักยภาพ นะครับ ความเกรี้ยวกราดนะครับ ของทางด้านลีกสเปนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นที่ขึ้นชื่อแค่นั้นเองนะครับ พิจารณาจากเกรดเรทราคานะครับแนะนำว่าอยู่หน้าบอลต่อทับกระทิงดุดีกว่าครับ <laughs> นะจริงๆท่านผู้ฟังครับคือคู่นี้นะครับมันค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของคุณภาพนะครับในเรื่องของชุดตัวผู้เล่นจากการที่ทางด้านไอซ์แลนด์เหนือประกาศรายชื่อชุดตัวผู้เล่นจริงเนี่ยโอ้โหแต่เข่งบอลมองว่ามัน มันค่อนข้างจะเป็นรองโดยชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเทียบเทียบกับทางด้านสเปนเนี่ย คุณภาพโดยรวมแล้วเนี่ยคือชุดตัวผู้เล่นก็เป็น ชุดตัวผู้เล่นที่โลดแล่นในศึกเวทียุโรปประสบการณ์ใน การลงทักแข้งในศึกยูโรเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับราคาเปิดมาเป็นราคาต่อสองลูกครึ่งราคาน้ำเก้าสองฝั่งด้วยนะครับจากตอนแรกก็เปิดมาสองลูกครึ่งเช่นเดียวกันราคาเสมอก็ค่อนข้างการันตีนะคู่นี้มั่นใจถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเหมือนคู่อังกฤษเมื่อคืนนะครับ ก็มองว่าต้องอยู่ตามราคาไปนะครับมองว่าไม่น่าสวนสวนไม่ได้จริงๆนะครับส่วนก็มองว่ามีแต่ขี้แตกอย่างเดียวคู่นี้นะครับราคาเปิดมาก็บอลรองยี่สิบเอ็ดบาทเลยทุกบริษัททุกร้านค้าเปิดมานะครับก็หน้าบอลรองอยู่ที่สิบสามบาทสิบหกบาทสิบหกบาทสิบห้าบาทยี่สิบหกบาทนะครับยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบหกบาทนะครับก็เป็นเรทราคาที่การันตีการเสียประตูสองประตูนะค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่ละในเรื่องของชื่อชั้นก็ค่อนข้างแตกต่างกันประกอบกับสเปนเล่นในบ้านด้วยนะครับมันค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ยนะครับทรงบอลคือต้นทุนเดิมสเปนเล่นในบ้านดีอยู่แล้ว นะครับเชื่อว่าวันนี้ทีมชาติสเปนจะสามารถนะครับ เก็บชัยชนะและกิเลสราคาได้ครับเป็นทัศนะคู่ไฮไลท์ของเราในค่ำคืนนี้ครับ ไปดูคู่ที่สองกันต่อนะครับ คู่ที่สองของเราในค่ำคืนนี้ทีมชาติโปรตุเกสเจอเจอกับทางด้านโครเอเชียนะฮะคู่นี้เจอเจอกันมาหกเกมหลังสุดโปรตุเกสชนะสี่เสมอสอง ไม่เคยหลุดแพ้กับโครเอเชีย นะครับ สองเกมล่าสุดโปรตุเกสเปิดบ้านและไปเยือนโครเอเชียมาชนะแบบเฉือน สามสอง ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะ สี่หนึ่ง เล่นในบ้านดีฮะ ผลงานล่าสุดชนะฟินแลนด์มา สี่สอง ครับหลุดแพ้กับทางด้านสโลวาเนีย สองศูนย์ ชนะทางด้านสวีเดน สอง ห้าสอง และก็ชนะไอซ์แลนด์มา สี่ศูนย์ อ่ะ สองศูนย์ นะครับ ผลงานในบ้านยังถือว่าเป็น เครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายการค้าที่ดีมากๆสำหรับทางด้านทีมชาติโปรตุเกส นะครับ ชนะฟินแลนด์ชนะสวีเดนชนะไอซ์แลนด์ชนะสโลวาเกียชนะทางด้านลักเซมเบิร์ก เก้าศูนย์ ชนะบอสเนีย สามศูนย์ ชนะลิกเตนสไตน์ สี่ศูนย์ ชนะไอจีเรียนี่คือผลงานในช่วงที่ผ่านผ่านมาทั้งหมด นะครับ ทุกนัดยิงไม่ต่ำกว่านัดละสามประตูนะครับ ประกอบกับในเรื่องของคุณภาพขุมกำลังนะครับ กับทั้งสองทีม ต้องบอกไว้เลยว่าขุมกำลังในเรื่องของการจัดระบบนะครับในเรื่องของ line up สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยมองว่าตะเกียบบอลมองส่วนตัวมองว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก นะครับในเรื่องของ line up สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับแต่ความได้เปรียบเนี่ยโปรตุเกสมาเล่นในบ้านนะครับผลงานก็ถือว่าโครเอเชียเนี่ยค่อนข้างสี่เกมหลังสุดทำได้ต่อเนื่องนะ เจอกับลัตเวียเจออาร์เมเนียเจอกับตูนิเซียเจอกับทางด้านอียิปต์นะครับเจอกับมาซิโดเนียเหนือนะครับในเกมหุ่นยนต์ในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับหมาดๆเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ชนะไป สามศูนย์ พูนสวัสดิ์นะครับในการเล่นที่ทีมเยือนก็สองเกมล่าสุดชนะลัตเวียกับทางด้านอียิปต์มานะครับ คู่นี้มองว่าคุณภาพในเรื่องของชุดตัวผู้เล่นมองว่าโครเอเชียไม่ได้จัดว่าเป็นรอง นะครับ ตัวที่เรารู้จักก็อยู่ในในโครเอเชียหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกาเลโอนจากแมนซิตี้นะอ่าหรือแท้หรือแม้แต่ทางด้านมาติโอโควาซิชจากแมนซิตี้นะครับ เอ่อเปริซิชจากไฮทรุกนะครับหรือแม้แต่ทางด้านเอ่ออันเดสนะครับเอ่อคามาเอ่อคามาลิสนะครับจากทางด้านฮอฟเฟนไฮนะฮะที่เราค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะฮะอีกหนึ่งตัวก็มีทางด้านลูก้าโมดิชนะฮะ อ่าก็อาจจะได้ลงเป็นสำรองไปก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับนำทัพวันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านบรูโน่เพสโควิชนะครับในการนำทัพของฝั่งทางด้านสิบเอ็ดขุนพลในค่ำคืนนี้กับทางด้านทีมชาติโครเอเชียนะฮะก็ถือว่าดีเลยนะครับโปรตุเกสเองก็จะมีตัวชูโรงอย่างทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดียโก้โซต้านะฮะอ่าจะเป็นชุดตัวผู้เล่นนะครับอีกหนึ่งตัวที่มองว่าใช้ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับหรือแม้แต่ทางด้านราฟาเอลเลอาเนี่ยก็จะเป็นสามประสานอ่าคือพูดง่ายว่าระบบการจัดทัพวันนี้ก็จะเป็น สี่ สาม สาม นะคาดว่าอย่างนั้นนะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีชุดตัวผู้เล่นอย่างทางด้านเบร์นาโดซินวาเปายินย่านะครับบูโน่เฟร์นันเดสนะครับเดียโก้ดาโรนะครับรูเบนดีอาร์ตนะครับอะไรพวกเนี้ย โอ้โปรตุเกสจัดหนักได้เลยนะครับซึ่งแต่เขตบอลมองดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่า เหลื่อมด้วยกันทั้งคู่นะครับถือว่าถ้าเกิดวันนี้มันเป็นการเจอเจอกันในกระชับมิตรนะครับราคาเนี่ยก็เลยมองว่ามันเปิดมาตึงนิดนึงนะครับ ตึงนิดนึงนะครับแล้วก็เปิดมาเป็นราคาต่อครึ่งควบเป็นราคา ศูนย์จุดแปด ด้วยนะครับว่ากันตามราคาโต๊ะขอลุ้นผลสกอร์ต่างหนึ่งประตูคือรอจ่ายครึ่งเดียว นะครับ คู่นี้นะครับถ้าว่ากันตามหน้าเสือคือสกอร์เนี่ยอาจจะมีด้วยกันทั้งคู่ นะครับราคาเสมอเปิดมาสามบาทเก้าสิบกระโดดจากสามบาทหกสิบขึ้นมานะครับ วันนี้ขอเชียร์คริสเตียโนโรนัลโดครับ comeback กลับมาเล่นให้กับทีมชาติวันนี้ก็มองว่าค่อนข้างคิดถึงพอสมควรเลย นะครับ ขอเชียร์หน้าบอลต่อไปดีกว่านะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวไม่ชอบส่วนได้เลยนะครับแต่เคนบอลขอเชียร์ทางด้านทีมชาติโปรตุเกสไปครับ ไปดูคู่ที่สามกันต่อฮะสำหรับคู่ที่สามของเราในค่ำคืนนี้เป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่าง คู พี เอส นะฮะเจอเจอกับทางด้าน เอ ซี โอ รูนะครับ คู่นี้นะครับต้องขออนุญาตเล่าเท้าความนะครับในเรื่องของทัศนะสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยเปิดมาต่อที่ราคาหนึ่งเม็ดเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับ คู่นี้ ในเรื่องของผลงานหน้าเสือ นะครับ คู พี เอส ลงท้าแข้งสิบเกมหลังชนะหกเสมอสี่ ไม่หลุดแพ้ใครครับในรอบสิบเกมที่ผ่านมา เสียไปเก้าประตูเฉลี่ยหนึ่งนัดคือเสียแน่นอนอยู่แล้วนะครับผลงานตอนนี้ก็เป็นทีมหัวตาราง นะครับยังไม่แพ้ใครในรอบ สี่ถึงห้า เกมที่ผ่านมา ในขณะที่กับทางด้าน เอ ซี โอ รูเนี่ยเก้าเกมหลังสุดรู้สึกว่าจะชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับอันดับก็ เอ่ออยู่ระดับโซน กลางๆลงมาแล้วกันนะครับลงมาด้านล่างแล้วกันนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีฮะต้นทุนเดิมในการเล่นที่เป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีอยู่แล้ววันนี้ต้องออกไปเล่นนอกบ้านจะเจอกับทางด้านคูพีเอส โอกาสนะครับก็มองว่าไม่ได้เป็นงานยากสำหรับคูพีเอสในการที่จะชนะมากกว่าหนึ่งประตู นะเพราะว่าระดับคูพีเอสเนี่ยตามสไตล์การลงท้าแข้งของเขาเนี่ยคือเขาไม่ชอบชนะแค่เม็ดเดียว นะครับแล้วก็ไม่ชอบนะฮะในการที่ลงท้าแข้งแล้วจะไม่มีสกอร์นะครับสี่เกมหลังสุดมีสกอร์ทุกนัดครับ ล่าสุดชนะทางด้านอีคินัสมา สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะอิสเวลมา สองหนึ่ง ด้วย ผลงานในบ้านถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าที่ดีมากๆสำหรับทางด้าน คู พี เอส ครับเจอกับอีคินัสชนะ สี่หนึ่ง เจอกับทางด้าน วี เอส วาซาชนะ สองหนึ่ง เจอกับทางด้านเฮจเกเทงกิชนะ สามหนึ่ง นะครับสามเกมล่าสุดยิงทุกนัด สูงแรกสูงเต็มมองว่าไปได้นะอ่านะครับประกอบกับตอนนี้เป็นทีมระดับหัวตารางด้วยนะครับก็อันดับที่หนึ่งของตารางจากการลงท้าแค่สิบเกม เป็นเพียงแค่ทีมเดียวที่ยังไม่หลุดแพ้ใครในรอบสิบเกมที่ผ่านมา นอกเหนือจากนั้นมี วี เอส วาซาเจอกับมีทางด้านเซนาโจเอ็นที่แพ้มาแล้วนะครับมียี่สิบสองแต้มต้องการสามแต้มเพื่อรักษาโซนพื้นที่วันนี้ผลสกอร์ต่างหนึ่งประตูมองว่ามีให้เห็นนะครับ คูเบสทำเงินได้อันดับที่หกจากการทำเงินในเรื่องของการกิเลสราคานะครับ ในขณะที่กับผู้มาเยือนทางด้านเอซิโลผลงานนะเสือต้นทุนเดิมไม่ดีอยู่แล้วปัญหานอกบ้านนะครับแต่เกิดเจอเจอกับทีมคุณภาพที่ต่ำกว่าสู้ได้ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่ถ้าเกิดเจอเจอกับทีมในดิวิชั่นเดียวกันก็รอตุยปุริเย่ไปได้เลยครับ คู่นี้ว่ากันตามหน้าเสือผลงานคูเบสดูดีกว่า นะครับจากการที่เคยเจอเจอกันมาประกอบกับวันนี้เล่นลงท้าแข้งในบ้านขออยู่เชียร์หน้าบอลต่อที่คูเบสต่อที่ราคาหนึ่งเม็ดชอบก็จัดขัดก็สวนคู่นี้มองว่าไม่เจ้าก็เจี๊ยะ นะครับ จบหนึ่งเม็ดยกไปจบลูกสองลูกกินเต็มครับลูกนี้นะครับลุ้นผลสกอร์ต่างหนึ่งประตูได้เลยนะจ๊ะ ไปดูคู่ต่อไปกันครับในเรื่องของทัศนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับ คู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่ของเราในค่ำคืนนี้เป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างอิคินะเจอเจอกับทางด้านกานิสตันเฮจิงกินะครับราคาเปิดปอราคาน้ำจ่ายเป็นราคารับลบลบสิบนะครับ ราคาเสมอเปิดมาสองบาทยี่สิบสามบาทยี่สิบห้าขยับมาเป็นสามบาทยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ ราคาจ่ายสองฝั่งหน้าบอลต่อหน้าบอลรองจะสู้กันครับคู่บอลคู่นี้ในเรื่องของราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับ ในแง่ของทัศนะของเคนบอลเนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าจากฟอร์มถือว่า แย่ มากๆนะครับ โดยเฉพาะกับในเรื่องของผลงานที่ผ่านมาในรอบ สี่ถึงห้า เกมที่ผ่านมานะครับ คู่นี้เคยเจอเจอกันมาสิบเกมหลังสุดเนี่ยนะครับ ชนะสี่เสมอสี่แพ้สองเกมนะครับ ผลงานเล่นในบ้านนะครับก็เป็นการเจอเจอกันรอบสามเกมปีสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่นะครับก็ชนะแบบมีสกอร์สูงด้วย นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับ ห้าเกมหลังสุดยังไม่ชนะใครแพ้กับ วี พี เอ่อ วี พี เอส วาซาแพ้กับทางด้านเอ่อ ทู ทู เอ่อ ทู ทู พี เอส นะครับ คู พี เอส มานะครับแล้วก็แพ้กับราจบเจ้าลาตินะครับ แพ้ให้กับทางด้านอิสราเอลมานะครับผลงานเล่นในบ้าน ห้าหก เกมหลังสุดนะครับเจอกับกานิตันเจอกับอิเตอร์ตูคูเจอกับกานิตันนะครับเจอกับทางด้านเอซีโอรูเจอกับอิสราเอลเจอกับลาตินะครับเจอกับทางด้านวีเอสวาซานะครับ ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยกับทางฝั่งทางด้านอีคิเนตเองนะครับ ในขณะที่กับทางด้านกานิสตันครับก็มีห้าเกมมีหลุดแพ้แค่เกมเดียว นะครับ แพ้กับทางด้านเฮติเกนติกิหนึ่งศูนย์แบบเฉือนๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าหน้าเสือจะไม่ค่อยดีในเรื่องของการเก็บชัยชนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่นะครับแพ้น้อยกว่านะสำหรับทางด้านกานิสตันเองนะครับ คู่นี้นะครับราคาเปิดมาในค่ำคืนนี้น่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันเพราะว่าเป็นบอลลักษณะที่เปิดมาเขามองว่าจะเป็นสามหน้าเขามองกานิสตันจะไม่แพ้ประกอบกับเปิดปอน้ำเก้าด้วยนะครับวันนี้ขอเชียร์หน้าบอลลองไปดีกว่านะครับมองว่ากานิสตันฟอร์มผลงานหน้าเสือดีกว่าในเรื่องของการเล่นเกมรับ นะครับ เพราะฉะนั้นขอเชียร์กานิสตันไปครับที่ราคารองปอปอนะครับชอบจัดขัดส่วนได้เลยนะครับไปดูคู่ที่ห้ากันนะครับ คู่ที่ห้าของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างเรอันโอบิโดเจอเจอกับทางด้านเอบานะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับในแง่ของทัศนะของเข่งบอลในค่ำคืนนี้นะครับ มองว่าโอบิโดเองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับในเรื่องของชุดตัวผู้เล่นนะครับอาจจะบางตัวอาจจะไม่สามารถลงช่วยทีมได้อย่างประการหลัง หลักๆอย่างทางด้านทารินนะครับหรือเรียกเต็มๆว่าโรดิโกทารินเนี่ยนะครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับเอ่อเอเอ่อเอนาเดสนะครับก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับ ส่วนทางด้านดาวิดนะครับคอนสตาร์ดนะครับก็เป็นประการหลังตัวหลักอีกหนึ่งตัวนะครับก็อาจจะไม่สามารถลงช่วยทีมได้เช่นเดียวกันเพราะว่าไม่มีรายชื่อเข้ามาเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ นะครับเอบานะครับในเรื่องของสภาพความพร้อมนะครับก็มีชุดตัวผู้เล่นบางตัวที่ไม่สามารถ comeback หรือกลับมาช่วยทีมได้นะครับ แต่ก็มีข่าวดีมาบ้างนะครับกลับมาช่วยทีมได้นะครับก็อย่างทางด้านสเตฟานเอ่อซิมิสนะครับที่ก่อนนั้นนั้นเป็นชุดตัวผู้เล่นที่เป็นกองหลังตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับ ในรายการนี้ครับเป็นการเจอเจอกันในรอบเพย์ออฟ นะครับ ลุ้นเลื่อนชั้นรอบรองเลกแรกนะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่า ทั้งสองทีมเนี่ยต่างต้องเน้นอยู่แล้วนะครับราคาวันนี้เปิดมาอยู่ที่ราคาปอ นะครับ แล้วก็เป็นราคาต่อปอลบห้าด้วยนะครับ มองว่าในเก้าสิบนาทีเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดทางด้านโอบิโดไม่สามารถเก็บชนะได้ในนัดนี้ได้ออกไปเยือนในนัดหน้าน่าจะเหนื่อยเป็นการพิเศษแน่ๆ นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าค่ำคืนนี้รูปเกมน่าจะเปิดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคู่นี้เปิดราคาปอแบบนี้ราคาจ่ายสองฝั่งแบบนี้สกอร์สูงเปิดมาสองลูกควบ ราคาโต๊ะมองว่าคู่นี้ไม่มีสกอร์สูงแต่คู่นี้เคยเจอกันมามักจะมีสกอร์สูงนะครับ เมื่อวานนี้เราอยู่ตาม rate ราคาหรือตามราคาน้ำไปเนี่ยนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ นะครับในเรื่องของเรทราคาสกอร์สูงวันนี้ขอสวนกระแสดีกว่านะครับ กระแสเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปสกอร์ต่ำแต่ในเคนบอลขออยู่สวนสกอร์สูงดีกว่าเป็นราคาน้ำล้นจ่าย หนึ่งจุดศูนย์สาม ชอบก็จัดตามกันมาได้เลยครับคู่นี้ไม่ชอบสวนได้เลยใครที่กลัวราคาน้ำหนึ่งบาทเนี่ยนะเดี๋ยวเคนบอลจะกดให้ดูนะครับอ่าตามนี้นะครับก็ขออยู่สกอร์สูงไปแล้วกันสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับ ไปดูคู่สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างซันปาเจอเจอกับทางด้าน ที พี เอส คอกก้านะครับเป็นสองทีมที่เจอเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับกับผลงานความต่อเนื่องนะครับต้องยอมรับเลยว่าเป็นฝั่งทางด้านผู้มาเยือนที่มีความต่อเนื่องมากกว่า นะครับทั้งในเรื่องของผลงานและราคาหน้าบอลที่เปิดมานะครับ ถ้าเกิดให้เทียบชั้นกับทั้งสองทีมแล้วเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นรองอยู่แล้วนะครับกับฝั่งทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ดูจากโดยรวมคอกก้าผลงานนะครับ เอ่อยังคง ค่อนข้างโอเคกว่านะครับค่อนข้างโอเคกว่านะครับ การที่จะลุ้นผลสกอร์ต่างก็มองว่าน่าจะลุ้นได้นะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับราคาวันนี้มันเปิดมานะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ มีบางบริษัทเปิดมาหนึ่งเม็ดก็มีบางบริษัทเปิดมาแค่ครึ่งควบลูกแล้วก็เลือกที่จะจ่ายเนี่ยนะครับก็ เป็นราคาน้ำเนี่ยที่หลายท่านเนี่ยมองว่าคุ้มเพราะว่าจ่ายเนี่ยนะครับเอ่อราคาเอเชียนแคปเนี่ย ต่อรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกเป็นราคาน้ำล้นด้วยนะครับแล้วก็จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปด นะครับ คู่นี้นะครับในแง่ของทัศนะของเกมบอลมองโดยรวมโดยรวมแล้วก็มองว่าคอกก้าน่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้อยู่แล้วด้วยคุณภาพที่ดูเหลื่อมกว่า นะครับในเรื่องของประสบการณ์ดีดูดีกว่านั่นเองกระดูกดีกว่าพูดง่ายๆอย่างนั้นดีกว่านะครับทุกท่านผลงานเนี่ยอาจจะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วก็ใช้ได้นะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับก็เป็นทัศนะนะครับของเราในค่ำคืนนี้ที่เกิดบอลหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็ชอบจัดขัดส่วนกันไปแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันครับกับหกคู่ในค่ำคืนนี้นะครับก็คู่สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ที พี เอส คอกก้าขออยู่คอกก้าไปครับ เลอันโอบิโดครับขออยู่สกอร์สูงเอบาครับอีคินะเจอกับกานิสตันอยู่รองกานิสตันไปครับ คู พี เอส ขออยู่คู พี เอส ไปครับโปรตุเกสโครเอเชียนะครับวันนี้เจอกันนานงานหนักแน่นอนอยู่โปรตุเกสและคู่สุดท้ายครับทีมชาติสเปนอยู่กับไอซ์แลนด์เหนืออยู่ฝั่งทางด้านทีมชาติสเปนไปครับเป็นทัศนะที่เกตบอลหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้หกคู่นั่นเองชอบตรงไหนจัดตรงไหนอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเลยสะดวกเลยนะครับและแต่และขอฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการอยากจะเข้ากลุ่มรับทัศนะกับเกมบอลเหมือนแบบเพื่อนๆในกลุ่ม วี พี แบบนี้ก็สามารถที่จะติดตามตามช่องทางช่องทางไลน์ด้านล่างที่ท่านได้มองเห็นครับด้านขวาเลย แอท เค หนึ่งหกแปด ยืมแสนนำหน้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ